สวัสดีเพื่อนๆ เหมือนเดิมนะ ตัด เอ่อ กิ่งไม้ออก ป้าว่ามันไม่มีประโยชน์อะ มันรก ทั้งเลื่อยไฟฟ้า ทั้งกรรไกร จะตัดออกแล้วก็เอาไว้ทำฟืน มันทำฟืนได้ ก็คงต้องใช้เวลานานแหละ เพราะว่าเลื่อยไฟฟ้าป้ามันเล็กอะ แบตเตอรี่มันไม่ ไม่เยอะนะ ใช้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอะ ก็ต้องไปชาร์จแบต ไม่ต้องถามนะว่าทำไมลุงไม่ลงมาช่วย ลุงทาสีบ้านอยู่ข้างบน งานใครงานมัน ป้าก็ค่อยทำไป
Går det?
ไม่ ไม่ได้เร่งนะ แต่ก็ต้องเอาให้เสร็จ ดูสิทั้งดึงทั้ง อื้อหือ สารพัดเลย กิ่งมันพันกันด้วยนะ
Er det ikke det, men
ถ้ากิ่งข้างบนมันพันกันมันก็เอาไม่ออกอะ แต่ต้นข้างหลังป้าฝั่งนู้นป้าตัดเสร็จแล้วนะ เห็นไหมข้างๆอะ แต่ว่ารากมันเอาขึ้นไม่ได้นะ ไม่มีปัญญา ถ้าปลูกแบบว่าไม้ที่กินลูกได้อะ มัน มันก็โอเคนะ แต่นี่อ่ะ มันกินลูกก็ไม่ได้ แล้วใบมันใหญ่ใหญ่ ร่วงนี่เกลื่อนเลยนะ ก่อนหิมะจะลงอ่ะ ใบมันร่วงนี่เต็มพื้นเลย เนี่ยหลังจากหิมะหมดเนี่ยนะ มัน มันยังมองเห็นอยู่นะ เพราะว่ามันละลายไม่ ไม่หมดใช่ไหม มันต้องใช้เวลา ลุงบอกว่าฝาดออกสิเธอ ไม่เอาอะ ทิ้งไว้อย่างนี้แหละ เดี๋ยวหญ้ามันขึ้นมา เดี๋ยวมันก็ปิดกันเอง ป้าบอก แกก็บอกโอเค แกชอบ แกชอบมาบอกนู่นบอกนี่ ป้าบอกว่างานตัวเองก็ทำไป บางทีเลื่อยก็เอา เอา เอาไม่ได้นะ เอาไม่ออกนะ หามุมอยู่นั่นแหละ ยังไงวันนี้ป้าก็ต้องเสร็จแหละต้นนี้อะ เดี๋ยวจะใช้เวลานานแค่ไหนไม่รู้ อย่างน้อยๆก็ได้กิ่งใหญ่แล้วนะหนึ่งกิ่งเนี่ย สำเร็จ